มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะหม่อมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาแล้วนะเจ้าค่ะเด็กๆเจ้าวันนี้หม่อมป้ามีหนังสือเรียนภาษาไทยเล่มใหม่มาให้เด็กๆอ่านกันด้วยนะจ๊ะ
เย้
ดีใจจังเลย
ดีใจจังเล ย
เอาล่ะนะเดี๋ยวอ่านตามหม่อมป้านะจ๊ะบทที่หนึ่ง
บทที่หนึ่ง
บทที่หนึ่ง
มานีมานีมีตา
มานี
มานีมานีมีตา
มานีมีตา
กา กามีตา
กากามีตา
กา กามีตา
อา อามีตา
อา
อา อามีตา
อามีตา
อุ๊ยไม่ใช่แล้วอ่านใหม่นะจ๊ะอากงอาในกรง
อากง
อากง อาในกรง
อาในกรง
อากงมีกรรม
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 เอ๊ะ นี่มันหนังสือเรียนเล่มใหม่เหรอครับคุณครู
และกรรมของอากงอยู่ตรงไหนเหรอคะ
หนังสือเล่มนี้สงสัยเขาคงจะเปลี่ยนหน้าปกใหม่อะนะจ๊ะส่วนกรรมของอากงน่ะคือยังไม่ได้รับความยุติธรรมและแถมยังไม่ได้รับอิสรภาพด้วยนะสิจ๊ะ
อ่า
แต่ตอนนี้อากงก็ไปสู่สุคติแล้วนะพวกเราก็ไว้อาลัยให้กับอากงด้วยละกันนะจ๊ะ เอาล่ะต่อไปติดตามกันที่ Daily News การ์ตูนขาประจำโดยขวดเจ้าขา
ซ้อมกระสอบทรายไต่ลวดหนามเป้าบินยิงปืนวิดพื้นหกกบโอ้ยอะไรมันจะเยอะแยะมากมายสารพัด
โว้ นั่นแกกำลังทำอะไรวะไอ้ผอม
นี่กำลังวิเคราะห์อยู่ว่ากลุ่มชายคล้ายทหารกำลังทำอะไรดูไม่ออกจริงๆเพราะว่ามันน่ะอีนงตุงนางไปกันหมดเลยไอ้อ้วนเอ้ย
เฮ้แต่ฉันดูออกนะเพื่อน
โอ้ดูออกจริงอะ
ดูออกว่าในกลุ่มนี้มีคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงไง
โอ้ยบัตรสีบัตรเถลิงจริงๆรับไม่ได้
ถูกต้องเลยหม่อมป้าก็รับไม่ได้เหมือนกันอย่างนี้ต้องเอาจับไปทำโทษกันให้หมดเอาล่ะวันนี้ก็พอแค่นี้นะเจ้าค่ะหม่อมป้ากับชายกลางก็ต้องเจ้าละลีไปแล้วละ
สวีดัสสวัสดีเจ้าครับ
สวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ